วัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องอ้อมแอ้มชาแนลนะคะทุกคน มื้อนี้นะคะอ้อมก็ตื่นตั้งแต่เช้านะคะ ประมาณตี 5 นะคะ ออกมากับพ่อกับแม่นะคะ นี่นะคะ เราจะมาตัดหญ้ากันนะคะ ที่บ้านโพนทันบ่ เราจะมาตัดหญ้ากันที่บ้านโพนทันนะคะ คือหญ้าเยอะมาก จะมาเอาหญ้าให้งัวนะคะ นี่มื้อนี้ก็จะมาช่วยคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ เพราะว่ามื้อนี้นะคะ เป็นวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวจะพาไปตัดหญ้ากันค่ะ ตอนนี้ยายกำลังไปหาสถานที่นะ เบิ่งแบก มีพ่อใหญ่ถือเครื่องนะคะ แล้วก็คาด แต่ละคนนะคะ อันนี้ก็คือชีวิตประจำวันนะคะ แต่ละเช้า
เราลองดูนะ
เป็นสวนมะพร้าวนะคะ ของครูนะคะ นี่ สวยมากเลย เพิ่นบ่แพงนะคะ เพราะว่าหญ้าเนาะ ปกติพ่อกับแม่ว่าเพิ่นก็มาจ้างคนตัดนะคะ บัดนี้เฮามีงัวนะคะ เฮาอยากได้หญ้าให้งัวนะคะ เฮาก็มาเอาอยู่นี่ งัวกินดีนะคะ
ค่ะ พอเลือกสถานที่ได้แล้วนะคะ พ่อก็จะทำการตัดๆ นะคะ ตัดๆ ไว้แบบนี้เลยค่ะ แล้วทีนี้นะคะ อ้อมกับแม่นะคะ ก็จะทำการกวาดๆ นะคะ กวาดๆ ต้อมๆ ไว้นะคะ เพื่อที่จะให้เป็นกองแบบนี้ แล้วเวลาเก็บใส่กระสอบก็คือจะเก็บง่ายมากนะคะ มื้อนี้นะคะ พ่อก็กะว่าจะเอาประมาณ 10 กระสอบนะคะ เพราะว่าวันจันทร์นะคะ มีธุระนะคะ ที่จะพาอ้อมไปธุระ พรุ่งนี้พ่อก็จะไม่มาตัดหญ้านะคะ เพราะว่าเราจะเอาไปเผื่อวันพรุ่งนี้เลยนะคะ อ้อมก็เลยต้องออกมาช่วยกันนะคะ จะได้เข้าบ้านไวๆ นะคะ หญ้าอยู่ที่นี่ก็อ่อนมากเลยนะคะ แล้วก็เยอะมากด้วย แล้วมันก็เพียงพอนะคะ สำหรับให้วัวของเรานะคะ ทุกคน นี่ วันนี้ก็ถือโอกาสมาช่วยพ่อซะเลย ก็เลยมาอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ กวาดแบบนี้เลย ทุกคนก็ต่างช่วยกันนะคะ แป๊บเดียวเสร็จจ้า มาแค่ 2 ชั่วโมงนะคะ ออกมาจะตี 5 แล้วนะคะ เกือบจะ 6 โมงนะคะทุกคน แล้วก็ทำงานกันแค่ 2 ชั่วโมงนะคะ เราก็ได้หญ้าไปเยอะเลยนะคะ
หลังจากที่ตัดแล้วกวาดแล้วร้อยแล้ว พ่อก็สิมายัด พ่อสิเอาจักสอบ
แปดสอบ เก้าสอบนะ
แปดสอบ
ได้ 2 มื้อ
แปดสอบเก้าสอบนะคะ เพราะว่าสิเอาให้มันได้ 2 มื้อนะคะ เพราะว่าวันจันทร์เรามีธุระ พ่อจะบ่ได้มาตัดหญ้า ยัดอย่างแน่นๆ เลย งัวสามตัวนึงก็จะแม่นกินหลาย
งัวสามตัว ตัวละ 2 สอบ ต่อมื้อ
อันนี้ก็ให้พ่อกับแม่ยัดนะคะ พุ้นแม่ลาวยัดอยู่ฝั่งพุ้น อ้อมยัดบ่ได้นะคะ อ้อมเคยยัดแล้ว ลาวว่าอ้อมยัดบ่แน่น
กล้ามแขนบ่ได้
กล้ามแขนบ่ได้ยายวีกล้ามแขนได้ซ้ำบ่
ยายวีกล้ามแขนเราแข็งแรง เราคนแข็งแรงนะ
ต้องยัดแบบแน่นๆแบบนี้นะคะ
สอบละ20 กว่าโลคือกันนั่นแหละ ตัวนึงก็40-50 โล กินแต่ละมื้อ
คุณยายลากสอบอยู่ พุ่นนะ อันนี้พ่อใหญ่ก็กำลังแบกขึ้นรถนะคะ เฮาก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ เหลืออีก ใส่กระสอบนะคะ 3 กระสอบนะคะ ทุกคน พ่อใหญ่ก็กำลังแบกนะคะ ยายวีก็จะยัดนะคะ นี่ อ้อมก็อยากยัดซอยนะคะ แต่ว่าแขนอ้อมบ่แข็งแรง พ่อใหญ่ว่ามันเปลืองพื้นที่นะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ พ่อก็ขนหญ้าขึ้นรถหลายอย่างเมื่อยนะคะ แล้วว่า แล้วก็เต็มรถแล้วนะคะ จักสอบนี่ 9 สอบนะคะ แล้วก็3 ตะกร้านะคะ ทุกคนก็คือ เอาสอบมาบ่พอนะคะ นี่ ได้ใส่กระตานะคะ ยายก็กำลังทำความสะอาดเครื่องตัดหญ้าอยู่นะคะ ทุกคน นี่นะคะ แต่กระตาสุดท้ายนะคะ นี่ ก็จะเทบึ้มลงเลยแบบนี้เลยนะคะ เอาอันกระตามาใส่ผักบุ้งน้ำแน่ด้วยพ่อใหญ่ บ่มีแนวใส่ผักบุ้งนะคะ บ่ได้เอาแนวใส่ผักบุ้งมา เอานะ โอ้ เอายาย แล้วก็เหยียบย่ำพร้อม
บ่มันปิว
ฮะ
บ่มันปิวลม
เป็นไง เมื่อยบ่
เมื่อย ต้องอดเอา
มื้อนี้นะคะ อ้อมก็จะขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอ้อมแอ้มชาแนลด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย <laughs>